นี่สวัสดีครับ
วัสดุอาถรรพ์
วัสดุอาถรรพ์วันนี้คุณก็อยู่กับครูเสือนะครับ ครูครับ อันนี้คืออะไรครับครูครับ
แม่เป๋อ
แม่ แม่เป๋อนะครับครู
ทำจากวัสดุอาถรรพ์
ทำจากวัสดุอาถรรพ์นะครับทำกี่ชิ้นครับ อาจารย์
ไว้เจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้นนะตอนนี้เหลือกี่ชิ้นครับ
ชิ้นเดียวนี่แหละ
ชิ้นเดียวนะก็อยู่ที่คุณท่านอีกชิ้นหนึ่งนะ
แต่ทำหนึ่งจุดสองแปดแบบนึงจะมีลูกอยู่ข้างหน้า
มันมีลูกนะอันนี้อันนี้ไม่มีลูกนะอันนี้แม่ถ้าเป็นแม่เป๋อจะไม่มีลูกเนาะ
อุ้มลูกด้วย ไม่มี ใช่
ถ้าเป็นแม่พิมพาจะมีลูกแม่พิมพ์
ถูกต้องอุ้มลูกอยู่
อันนี้มีได้รับความเมตตาจากเกจิอาจารย์ท่านใดเสกให้ครับ
ที่สร้างเสร็จก็มีหลวงพ่อพินะยทโล
หลวงหลวงพ่อพีนาวัดสนมลาวอ่าอาจารย์ของเรา
วัดสนมลาว หลวงพ่อเปิ่นบางพระนครปฐม
หลวงหลวงพ่อปนและใครอีกครับอาจารย์ครับ
หลวงพ่อออสวัดท้องไทรพระครูเกษม
หลวงพ่อครูเกษมนะวัดทองใสนั้นตอนนั้นสร้างเมื่อปีราวๆสองพันห้าร้อย
สามสิบห้า
สามสิบห้านะครับตอนนั้นครูบาอาจารย์ยังอยู่
ช่วงนั้นเดินทางผ่านเกจิดังๆเยอะ
นะครูเข้าไปทุกที่ทุกทางนะครับ ก็ได้ครูก็ได้ทำวัสดุอาถรรพ์ขึ้นมานะเจ็ดชิ้นนะฮะ
คือสมัยก่อนเราไม่มีตังค์ที่จะเข้าถึงคนนะ
เนาะ
ก็แพงแล้วถึงเออมีนุ่นก็แกะนู่นแกะนี่มาให้ท่านเสกอะไรให้ลงให้
อืมสมัยนั้นกำลังมันไม่ถึงนะครับ เงินมันก็หายากเนาะอันนี้ไปด้านไหนครับอาจารย์ครับ คิดว่า
โอ้เน้น
เสน่ห์
ปรับร่างเป็นหลักเสน่ห์เขาขายเมตตา
กับร่างเสน่ห์ค้าขายไม่เราคุณแม่นะ
ถ้าอยากดูพุทธคุณแม่เป๋อเข้าดูใน YouTube หรือว่า Google
YouTube นะอันนี้ถ้าทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ
ก็บ้อกถ้าเราไม่มีเสน่ห์ใครมาคุยกับเรา
นั่นนะฮะไม่มีเสน่ห์ก็ไม่มีใครคุยกับเรานะครับอ่า
ใช่